ฮ่องฮ่องฮ่องปักปัก ปากหมา คนเอาปากหมาไปใส่ถ้าไม่อยากปากหมาเชื่อผม ให้พูดแบบนี้หากเป็นเรื่องด่วนค่อยๆพูด ถ้าเป็นเรื่องใหญ่พูดให้ชัดให้เคลียร์ส่วนเรื่องเล็กก็พูดให้ขำ เรื่องไม่แน่ใจระวังคำพูด <laughs> ส่วนเรื่องยังไม่เกิดอย่าเพิ่งพูดนะ ไอ้เรื่องที่ทำไม่ได้อย่าสักแต่พูด และเรื่องให้ร้ายคนอื่นไม่ให้พูดเด็ดขาดเดี๋ยวจะปากหมาเหมือนผมเย้ย เรื่องสบายใจดูบรรยากาศแล้วค่อยพูด เรื่องเสียใจ ให้เลือกคนพูดเรื่องคนอื่น ระวังคำพูด เดี๋ยวจะปากหมาเอา เรื่องตัวเองถามใจตัวเองแล้วค่อยพูด ก่อนพูด คิดนิดนึง แล้วค่อยๆพูดฮ่องฮ่อง